สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะวันนี้นะคะซายอยู่บ้านพี่นิพนธ์คำตาก้าค่ะ วันนี้นะคะซายพี่ๆนะคะเขาชวนซายมาบ้านพี่นินะคะ เพราะว่าวันนี้เขาจะทำเมนูเด็ด แต่ซายก็ไม่รู้เขาให้หนูซื้อนี้มาค่ะ นี่นะคะ หนูก็ซื้อมาให้นะ แต่หนูไม่รู้หรอกว่าพี่ๆเขาทำอะไรกินกัน วันนี้เมนูเด็ดของพี่ๆเขาจะเป็นอะไร เราเข้าไปดูกันตอนนี้ซายอยู่ด้านหน้าบ้านพี่นิพนธ์ค่ะ ไปค่ะ โอ้โห บ้านพี่นิย้ายมาด้านซ้ายแล้วนะคะ จากตอนแรกที่อยู่ด้านขวาตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูความเปลี่ยนแปลงของบ้านพี่นิกันค่ะว่าวันตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คือไม่ได้มาบ้านพี่นิน่าจะสองอาทิตย์แล้วไหม สองอาทิตย์
สอง
เออ น่าจะสองอาทิตย์แล้วแหละ ว้าว แกทำใหม่นะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ พี่ๆเขาก็มากันเรียบร้อยแล้ว สายก็มาทีหลังสุดท้ายเพื่อนตลอดเลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันกระ
ใครมาเนี่ย
ใครเอ่ย
อ๋อบอกเอง
บ่าวเอ
ลงไปเลยเอาถือด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราถือนี่ไปเลย อ้าว แครอท แครอท ไอ ค่ะ โอ้โห <laughs> ตอนนี้น้องๆมาเต็มเลยครับผมสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ อือหือเดี๋ยวคนคิดถึง
มาเรีย
มาเรีย วันนี้นะคะ เดี๋ยว สายก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่าพี่เขาทำอะไรกัน ทำอะไรกันคะ พี่ซื้อ
นอนรอ
นอนรอ ฮะ ครัวเป็ดเหรอ จริงหรือเปล่า
เบื้องแม่
เป็ดตัวใหญ่เนาะ โห
ฟานฟาน
ว้าว อะไรคะเนี่ย
ฟานเมื่อไรนะ
นี่เหรอที่บอกว่าเมนูเด็ดวันนี้
ฟานเนี่ยเขาคุกต้องกันมาเลยนะเนี่ย
แม่แม่แพะ
แม่
แบะ
แพะแล้วเนี่ยฟานไม่ได้นะสัตว์สงวนนะติดคุกหมดเลยนะเนี่ยถ้าฟานเนี่ย
แพะครับแพะ
แพะครับแพะแพะ
แพะค่ะ แบะนะคะแบะ
ไม่ใช่สัตว์สงวนนะนี่กินแพะกินได้นี่แพะเลี้ยง
ทานได้ทานได้
ได้
สวัสดีพี่บ่าวนิพนธ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ บ่าวเอด้วย
ครับสวัสดีครับ
นี่
สวัสดีน้องปิ่นด้วยค่ะ
นี่ วันนี้น้องทรายจะมากินแพะ
ว้ายจริงเหรอ
น้องทรายจะมากินแพะให้ดู
ค่อยค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน
เออ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
หาอะไร
ยังไม่เสร็จใช่ไหมพี่
ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวน้องทรายรอกินนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
รอซอยจุนะครับรอซอยจุ
<laughs> โอเค ที่ที่ ที่แอลอาบน้ำเพิ่งเสร็จเลย หืม อุ้ยตอนแรกโอ้ยโทษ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  ทำอะไรกินข้าววันนี้
หมูอบโอ่ง
อ๋ออบโอ่ง
พร้อมแบ่ พร้อมแบ่อบโอ่ง
<laughs> พร้อมกัน พี่ มันจะสีเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
เอาซายมาทอดไฟไฟก่อน
ได้จ้า
เดี๋ยวจะหมักหมู
ตกใจหมดเลย พอละพอละปิดเลย
ท้องคอเลย
แต่มันเป็นเอกลักษณ์ของมันจริงๆเนาะ แล้วกวนกวน อ่ะเดี๋ยวไปดูนะคะพี่กำลังจะ ชำแหละแล้วนะคะผม
เอาอันแก้แก้นี่ก่อนก็ได้แก้นี่ก่อนก็ได้
หนูขอส่วนนั้นได้ไหมคะ
ได้นี่ตรงเนี้ยให้ไว้ให้น้องทรายเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ใช่หนูจะตรงนี้เลย
ตรงเนี้ยอร่อยสุดตรงเนี้ย
<laughs> แจ๋ว
ตรงเนี้ยอร่อยสุดเอาไว้ให้น้องทรายเซฮาย
ได้ค่ะ ไม่สนส่วนอื่นเลยสนส่วนเดียวค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ตรงนั้นใส่จองไว้แล้ว <laughs> พี่แขกกันมาครับ
เดี๋ยวได้กินนะเตรียมไปเซียวบ่อยๆ
ตอนนี้ดูฝั่งนี้นะคะเขากำลังทำกับข้าวอันนี้อะไรคะพี่นุ
ซอสบาร์บีคิว
เราก็คือ
ชิมดูดิ
ตอนที่ไอเนี่ยเหรอเราก็ราดมันใช่ไหม
ใช่
อื้อหือ
เอาไปทาตอน อบ
อืม รส
เป็นไง
หอมมาก
อืมอืม
อร่อยยัง
อร่อยแต่มันเปรี้ยวไปนิดนึงอ่ะพี่
เนื้อตัดตัดซอสมะเขือเทศ
อืมอร่อยเอาชิมอันนี้ให้พี่บ้าง
โอเค
ชิม ชิมอันนี้ให้พี่บ้างเอา
ได้สิจ๊ะ
เอาชิมนี่
ชิมชิมชิมหน่อย
เจ๊สวัสดี
นี่ อือหือ
อะไร
สุดยอดค่ะมันหอมไอเนี่ยอะไรเนี่ยพี่
กดกดเฉลยโป้งสิฉันน่ะเอาไม่ใช่ใช่ไหม
โหอร่อยมากจ้า
คนคิงลุก โอ้เดี๋ยวก่อน ใส่ซีอิ๊วดำก่อนนะให้มันมีสีนิดหน่อย
ดูดิ
ทุกคนกำลังทำกับข้าววันนี้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเรามา กิน
ยาจะคุณสอง
บาร์บีคิวแพะกับ
สอง
ย่างหมูกันค่ะ
ป้าค่อยกลับ
เปิดกว้างเลย
มือพร้อมกันเหรอ เดี๋ยว
ที่สุดของที่สุด
ครับนี่คือ เนื้อวัวนะครับเอ้ยเนื้อหมูนะครับ <laughs> น้องทรายครับไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อแบ้นะครับ แต่เราก็จะทำเป็นสูตรเอ่อบาร์บีคิวนะครับได้ สูตรมาจากอังกฤษ
เนี่ย
ตางู
อังกฤษตางู
ครับ อยู่สำโรงหนองสำโรง
ลองจำลง
ฝั่งโน้นกำลังนะคะ
ให้มันสีเหลืองอีกนิดนึงก็ได้จะได้กรอบ
เพชรฆาตสร้างตรงจากอุดรเนาะ อย่าพูดเป็นแซ่บไร
ไม่อยากกินปิ้งแบ้เลย คิดว่าเป็นแบบ อยากกินปิ้งบ้า อยากกินปิ้งแบ้อยากกินปิ้งบ้า
นี่ปิ้งแครอทไง
วาย เอาอีแครอทเลยบ่
เอาแครอทหรือคิตตี้ดีนะ
คำตะกร้า
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก็พี่ก็จะกินแบบสดๆ เขาเรียกว่าอะไรคะพี่ ซอยจุ
อยากลองเฉยๆ
ซอยจุ
บางเอบางเอจะลองบางนิพนธ์ไม่ลองครับเพราะว่า
เป็นท่าก็จะกินคำเดียวนะครับ
เพราะว่าบางนิพนธ์ หยุดไม่เลิกกินดิบแล้วครับ
ถ้าเป็นท่าก็จะกินต่อ
ชลบุรีน้ำท่วมเลยบ่ครับ โอ้โห ตกแห้ง
ให้บ่าวเอกันส่วนที่มัน
เบื้องข้าวครับท่วม
เนื้ออะไร
ขนาดน้องกินหมูเลย
เมียดว่าเขาอะ
น้องคนบ่ มันมีตัวเขามันอยู่กับ
ลุงไง
ลุง
ได้แล้วเหรอ
เนื้อกับเนื้อวัวเลย
อันนี้ก็คือขี้เพี้ยเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
นี่
คือมันจะเหมือนวัว เนื้อก็จะเหมือนวัวขี้เพี้ยก็เหมือนวัวเครื่องในมันจะมีสามสิบกีบเหมือนวัว
เหมือนกันเลยเหมือนทุกอย่าง
ใช่
นี่ใช่ไหมครับ
อันนี้จะให้บ่าวเอนะ เมื่อก่อนจะกินอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่กินละ
ระวังได้เบาเอ๋ไปใส่นะ
บ่าวเอ เนื้อสันเลย
โอ้โหแต่เนื้อมันแบบสีสวยมากเลยอะ
เนื้อเหมือนเนื้อวัวเลยนี่ไง
ใช่
อ่ะ
น้ำปลา
เดี๋ยวบ่าวเอกับบ่าวตะ
คนละชิ้น
อ่ะกินด้วยกัน
สุดยอดครับเมื่อนี้เฮาจะล่องเป็นครั้งแรกในชีวิต
<laughs> มาลองดูค่ะ
เฮาจะล่องกันเป็นเนื้อแบ่
เอ
ครั้งแรก
ในชีวิต แบบสดๆนะ
นาจ้ามา
บ่าวเอจะลองตับหวานด้วย
ตับหวาน
อุ้ย
บีมันไงบีมันก็ต้นไงเลยไหม
บีมันกัดในการนะครับเนี่ย
อุ้ย
การได้เลย
เฮ็ดเจียวเนี่ย
วันนี้เคยลอง
มาบังเบาเอเบาเอสิ
มาแล้ว
ซอยจุครับ
อยากชิมมาก
มามามา
โอ้มีผักพอ
ให้หน่อย
นะ
มาเบิ่งของ
ซอยหอมบ่
กันนะครับ
เอาเอามันตั้งไว้ครับ
อันแถมเนี่ย
พอดีพอดี
มีซอยหอมด้วย
ผมเคยตั้งเงิน
เจ้าที่กินน้ำบ่
แม่นครับ
โอ้
มามาหนูซอยให้ไหมพี่
เบาเอทีมงาน
ไม่เป็นไรอีกแล้ว
ผมจะ
เป็นไร
โอเค โอเค
โซ่การกิน
ไม่ใช่
อันนี้ซอยเจียวป่ะ
อยากลองใช่ครับ
เอซอยเจียวป่ะ
ใช่ใช่
แต่ผมกินมันเป็น <laughs> ก็เคยกินตอนกินซุกๆ ตอนของยูบานนางไล่ทำไมนะครับ อยู่ที่สปปลาว
พี่น้องครับบางคนกำลังจัดการให้บ่าวเอนะครับ
อันนี้เบาดีโอนเบาดีพลกินบ่ได้เด้อ
เป็นเชฟนะครับ
เชฟหล่อเนาะ
ได้แค่เชฟนะครับ อันนี้คือ
เชฟไม่หล่อเหรอคะ
น้องนะครับของ
เมื่อก่อนกินอยู่ไอ้กินกินซอยจุอยู่เดี๋ยวนี้แบบมันท้องไส้ไม่ดีก็เลยกินกินสุกกินสุกอย่างเดียวครับกินดิบไม่ได้ แต่ว่าให้บ่าวเอลอง
บ่าวเอจะลองเองนะครับ
ต้องเบาสู้พี่น้องฟังก่อนว่าแบ่นี่ มันเป็นอ่ามันคืองัวครับ
ถ้าแซ่บก็กินต่อนะ
งัวนี่งัวนี่เวลากินหญ้างัวหรือควายเวลากินหญ้าจะกินเหล้ากินไปเลยแต่แบ่นี่จะกินได้ยอดมัน
เป็นไงครับ
ซึ่งอยู่สปปลาวก็เจ้าก็จะกินแบบนี้ครับแล้วเครื่องในก็จะมีสามสิบกีบครึ่งงัวเลย
อืม
ไอ้เบ้าเอเอนี่นี่เนื้อเนื้อดูเนื้ออู้เนื้อเนื้อนี่มากเลย
ชิมเลย
คือ
ปิ้น
ไม่ไม่
จะแบบเบิดเลยป่ะ
แบบว่าเห็นใน YouTube เราอยากไหม
เดี๋ยวให้เบ้าเอครับ
ผมครับ
บอนะครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ
ผมครับ
ไม่รู้นะครับอ่ะลองเบิ่งเด้อ
หมากมาละในห้อง
เอาฝนยิ้มแล้ว
แต่มัน
ฝนตกก็เป็นธรรมดา
เนี่ย
แต่ฝนเริ่มตกแล้วครับแถวนี้ครับ
ถือว่าจะเป็นการลองดูนะครับ พี่น้อง
เอาลองดู
เอาเร็วเร็วเร็ว
ก่อนเลยครับ
ฝนมาได้ไงวะ
นี่นะครับ
ไหนต้องให้เห็นต้องให้เห็น
หลายๆช่องเลยนะครับ
บ้าเอจัดก่อนเลย
โอ้ยเอาใส่เร็วโพดเอาใหม่เอาใหม่ เป็นยังไง
มันวัวเลยครับ
บัวเสือ เอาอีด้วยโอ้ตะว่ะ
เอาจะลองตับ
เอาบาตาหน่อย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวตะค่อยๆค่อยๆกินโซ่ก้อนอย่าเพิ่งกินไป
ยอดครับตับ
มันเหม็นอีหลีว่ะ
ตับตับครับ
โอ้ย
ได้ยำเด้อยำเด้อ
เหม็นปะกุยวะ
ปลาเนื้องัวครับ
แม่นบ่
มุ้ยเนื้อเนื้องัวเป๊ะเลย
มันกุยวะ
บ่ครับบ่กุย
เอาอีด้วยเอาอี
เอามาชิมเลยมาชิม
เอาเอาคู่เจมส์คู่เจมส์
ครูเจมส์
มามา
เนื้องัว
เจมส์มันต้อง
มามาครูเจมส์ต้องลองใช่
แม่นี่แม่นี่
เอา
เนื้องัว
ใส่บางไอ้
คนตัวบ่ได้เนาะ
คุณครูลอง
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันมันมันคือเนื้องัวอีหลี
แมนแมน
ลองตับมึงครับบ่กุยครับ
เป็นวาซาบิเลยไหม
เพราะว่าเนื้อวัวบาเอก็กินอยู่แล้วไงครับ มันก็ อืมก็ลองดู
เอาลองลอง
เพราะว่าเนี่ยดีบาเอมากินอยู่แล้วไง
ลองลองลอง
เอาเดี๋ยวนะ
ผู้เจมส์ทีมงานผู้ดำ
เดี๋ยวเราเรา
ส่งตัวแทนลงไปกินละเด้อผมบอกกินแต่ว่าอันนี้รับตัวแทนผมนี่แหละเป็นยังไงกุยปะบอกอีหลียายขี้โต๊ะ
คือเนื้องัวป่ะครับ
เป็นไง
ขึ้นเนื้อวัวเนี่ย
แม่นบ่
คือเนื้องัวตับกับสิหวาน
เอาปิ้นปิ้น
บอตาจำผมนะ
เอาตับปินตับปิน
เอาเร็วเร็ว
เอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้นี่อยากกินสองคำเลยไหม
เราต้องเอาไปทำกับข้าวก่อนไม่งั้นเราจะไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมา
ไม่งั้นจะหมด
อันนี้เอาเก็บไว้
แมนแมนแมนไปมันสิครับมันสิมืด
ทีนี้
เบิ้งเขาครับ เบิ้งเขากินนะครับ เด้อ
ผมสิ
เป็นแต่แซ่บนะครับ ผมเบิ้งแล้วผมก็ยังน้ำลายไหลแต่บ่กินดอก
อันนี้เรา
โอ้ดิเมื่อกี้บอกไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกคำที่สองแล้ว
ต้องชิมต้องกิน
ไม่เขากินจริงๆครับเขากินกันจริง
เห็นตอนใน YouTube
ๆกินเหมือนจุเนื้อวัวนี่แหละ คือเนื้องัวแบบ
คุณดารุณีอีหยังคือแบบอกแบก็คือแพะนะครับ แพะครับแพะ
เอา
นางเอกต้องมันพ้นบ่ลองชิม
น้ำลายเอี้ยๆแล้ว
ต้องเบานิพนธ์ยังไม่มีตัวแทนลงนะเนี่ย
ตัวแทนตัวสุกขอสุกดีกว่าครับ
ใส่เซฮายยังค่ะ
เอฟ ซี บอกว่ากินดิบโชว์หน่อย
โอ้โหนะครับนะครับใจจะหายครับ
เอาตอนเดียวอันเดียวให้
เดี๋ยวนะ
กินหน่อยดิ
เดี๋ยวนะ
แม่
แบ้วันนี้เมนูแบ้ของเรานะคะ อันนี้จะเป็นหมักบาร์บีคิวค่ะ เดี๋ยวก็ส่วนนี้เป็นหมักแบบ original
ทั่วไป
ทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตะไคร้นี่ด้วย เพื่อให้ดับคาวใช่ไหมคะใช่ไหมคะคุณครูคะ
ใช่ครับ
เอากินนี่ไหมกินปลาหมึกไหมนี่
อ่ะคุณโอ้ตายแล้ว
เพิ่มรสชาติ
เพิ่มรสชาติ
เพิ่มรสชาติแบบนัวในโต
โอ้ อันนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะ
ถ้าเห็นต่างเลิก
ตำถั่วถั่วที่น้องปิ่นปลูกนะคะ
วันนี้ไม่ได้เป็นแม่ครัวด้วยวันนี้
มีมีซอยจุ้งไงเมื่อกี้ไง
แม่ครัวเยอะมากเลย
ไปมาครับ
คนเลยนะครับ
อาพูดดำครับ
อยู่อิสรา
เอลปันกินได้ครับมัน
ชัดเจน อิสราเอลชัดเจนเนาะอ๋ออีหยังก็ได้แล้วบ่
สีลาบครับลาบแบ่ครับมัน
โอ้นี่พ่นเจียดลาบแบ่บ่
ทั้งแค่นะ
ตอนไหน นี่ครับ
แช่เพี้ยแช่เพี้ย
เชฟนิพนธ์
สีลาบแบ่ครับ
เชฟนิพนธ์
แต่ว่ากระแสเยอะได้ปินเอาไปช่วยเนื้องัวมึงด้วยล่ะ
เอาปิ้นลองมึงด้วย
ผีมันผีมัน
น้องปิ่นน้องปิ่นลองดู มันคือเนื้อโง่
เนื้องูนั่นแหละ เอาพี่แขกลองดูหน่อยเดี๋ยวบอกจับกล้องให้
เดี๋ยวเราไปดู หมูของเราที่อยู่ในโอ่งกันดีกว่าค่ะ อย่าให้พี่เชมนะคะให้คุณครูเจมเป็นคนเปิด เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยังยัง
ยังเหรอ อีกนิดนึง ถ่านเราไม่แรงหรือเปล่าพี่ ใส่ถ่านหน่อยปะ หนูว่าใส่นิดนึงดีกว่า เออไม่ค่อยแรง อ่าใส่เพิ่มความ ความร้อนอีกสักหน่อย คุณตาทำอะไรคะ ต้มอะไรคะอันนี้ ต้มเครื่องในของแบ้เนี่ยคะ อ๋อ กำลังจะเดือด เห็นไหมเห็นไหม
ทำไมยังไม่ได้บอก
ยังยังเดี๋ยวเพิ่มถ่านก่อน เดี๋ยวนิดนึง เพิ่มความร้อน ไป เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่
บ่าวที่คนมาไปดำม็อบ
อืม
ตัวที่ไหนเป็นหาให้กู
อุ้ย มดเหรอ
ไม่ใช่
เล็กมีสิบอันเดอร์ซอย
พี่พลไปไหนละ อ๋อนี่
I love you
เดี๋ยวจะชิม โอ้ ดูแจ่วเด้อ
พี่พลนี่ยายทาน
อะไรนะ โอ้แต่ไม่แค่เขาว่าได้กิน ไม่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ให้ใช่ไหม
ทำมาก ต้องกินข้าวก่อนถึงจะกินไม่ถูก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเพิ่นเอสเพิ่นมาเอสอยู่
อะไรหืออะไร
ครับเนื้อ
ครับ
น้ำจิ้มเรารสมากเลย
ของของผ้าที่
ลองจิ้มนี่ก็ได้นี่ซอสบาร์บีคิวอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น
ซอส เพิ่นเอสเพิ่นเอสสันของเพิ่นเอง
จิ้มซอสบาร์บีคิว
นู่นซอสนู่น
กินยาผ้าเบื้องค่าเศร้า เศร้าที่จวดเราเท่านั้น
เรากินทุเหล้าใช่
อันนี้ซอส
แสดงว่าหมูนี่สุกหมดแล้วมั้ง
น่าจะนะพี่หนูว่าสุกแล้วแหละ
สุกแล้ว
เราจะไปเอากรอบงั้นเราย่างอันนั้นไม่ได้นะ มันอบเนาะ
ใช่
มันอบแล้วเข้าไปข้างในน้ำเนื้อมันจะนุ่มไง มันสิบ่เหี่ยมบ่แข็งนะ
ใส่ตั้งแต่เจ็ดโมงก็บอก โทรหาลูกไม่ได้โอ้ไปไม่ได้ยากเนี่ย
อยากกินข้าวเหนียว
บ่ได้เออยุดปุ๊บใส่จะเท่าเลยกูเบิด ต้องเลี้ยงลูกครับผมเลี้ยงไปสอน
โอ้
เลี้ยงสอนมาสอนคิดได้ครับ
เขาคือได้สอนมันสอน
เขาสอนช่วยแต่
อุ้ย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 กบลง
ไอ้นี่เอาเนื้อมา
เออหลานไม่กิน โอ้หมูคั่วหวานขนาดนี้ ตำหมูคั่วก็ปีหมูคั่ว
กินอยู่เนี่ย
เอามาดูมาดู
อุ้ยร้อน
อุ้ยร้อนเด้อ เดี๋ยวเรามาดู ย่างแบ้ หรือว่าย่างแพะนะคะวันนี้
แบ่อบโอ่ง
แบ้อบโอ่ง
เออ โอ้ยยังไม่สุก
โอ้โห
อุ้ยใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สุกแล้ว อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว ใส่ทานอีกแล้วเหรอ
มีคนชอบใส่ไฟ
โอ้คนนี่คนดังปะคะเนี่ย
ใช่ใช่
คนดังอีกแล้ว
คนดังนะเนี่ย
คนดังนะเนี่ย
รู้จักไหมคนดังอ่ะ
รู้จักจ้า ดังอะไรจ๊ะ
ดังไฟ
ดังไฟ
อืมเริ่มแห้มแล้ว
ใกล้สิได้แล้ว
รู้จักไหมภาษาแห้มแห้มภาษาอีสานรู้จักไหม
แฮมแปลว่า
เกรียมเกรียม
เริ่มแห้มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มสุกแล้ว
เริ่มสุก
ใช่ นั่นมองมองหอยมันยังไหลอยู่เลย มันสุกหรือเปล่า
ยังอยู่ครับ
ใกล้แล้วเหรอคะ
มุดออกจากเนื้อหมูหมดละ
อีกนิดนึง
บ้านเดี๋ยวมาหอยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงทรายจะพาไปกินข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยว ไปดูว่าวันนี้เรากินอะไรกันบ้างค่ะ วันนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ทาง
บ้านไหน
เดี๋ยวนี้เริ่ม
บ้านนี้นะมันลงเขา
กินแซ่บเอ้า
แซ่บแล้ว
อ่ะแสบแสบ
อร่อยอ่ะบลูทูธนะเรานั่งอยู่ไกลกันบลูทูธนะ
ขอโทษ
เพราะว่าตะแคร่รู้จักตะแคร่ไหมคนราชบุรีรู้จักตะแคร่ไหม
ตะแคร่คือแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ที่เรานั่งอยู่เขาเรียกว่าตะแคร่
ตะแคร่
ตะแคร่เรามันอันใหญ่
ตะแคร่เล็กเลยอืม
แผนกไฟข้างเลย
เลิศสุดค่ะเลิศสุด ยังไงนะคะ วันนี้นะคะทรายขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้นะคะมีเพื่อนๆ พี่ๆมาหลายช่องก็มีทั้งพี่ นิคำตะก้านะคะ พี่นิพนธ์คำตะก้าบ่าวเอค่ะ แล้วก็ช่องพี่ภูไทยดำ
ตาคำตะกร้า
แล้วก็ตะคำตะก้าค่ะปิดคลิปแล้วนะคะ
เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ